มี pork chop หนึ่ง
มี pork chop add set เป็นขนมปังค่ะแล้วก็มีซาเกะไซเกียว
แล้วก็มีซาเกะ
add set ค่ะ
มีอะไรอีกไหมมีอะไรแนะนำเขาจะสั่งพิซซ่าบ้างไม่เอาไว้ก่อน
ตอนนี้พิซซ่าแป้งหมดค่ะ
อ่ะโอเคไว้ก่อน
เอาเป็น mix fry ป่ะ
เออมิดไฟ
มีปลาตัวนี้เอาเป็นทานเล่นไม่ add set นะคะ
อ่าอ่า
คุณผู้หญิงอยากรับซูชิมาทานเล่นเป็น
อย่าง
ใช่
portion เล็กๆไหมคะมีนะคะมีเต็มที่มีสอง
เดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ขออนุญาตนะคะ
เออ
ก็คือหน้าซูชิจะเป็นอันนี้ จำนวนคำจะอยู่อันนี้ตัวนี้จะใหญ่มากสองท่านน่าจะหนักเกินไปแต่ว่าซานซูกับโอริเบะตัวนี้จะมีประมาณตัวนี้จะเป็น portion เล็กสุดค่ะแล้วก็ตัวนี้จะประมาณ10ค่ะ13คำ
อืมที่สั่งความเยอะไปเดี๋ยวพี่กินไม่หมดหรอก
แต่ก็จะพักหน้านาน
งั้นเดี๋ยวไว้มากินเบนโตะกลางวันก็ได้เดี๋ยวซื้อไม่เป็นไร อ่า pork chop ไปสองที่เลยแล้วกันค่ะ
ได้
pork chop ไปสองที่แล้วกันเนาะ
เธอไม่เอาไอ้นั่นมั้ง
add set ทั้งสอง
ไม่เอาแล้วอ่ะ
add set ทั้งสองที่add set ทั้งสองเลย
ค่ะ เดี๋ยวเช็คยอดให้หน่อยนะเท่าไหร่เดี๋ยวพี่จะสั่งต่อ
ได้ แต่ว่าตอนนี้คิดว่าน่าจะยังไม่ถึงเพราะว่ามี
ไม่อันนี้แค่สามอย่างเนี่ย
แค่สี่อย่างกับ mix fry ใช่ไหมคะ pork chop สองที่แล้วก็ซากิไซเกียว
สี่
add set หนึ่งแล้วก็ mix fry
ของเธอยังไม่ได้สั่งอาหารจานหลักเลยเนี่ย
เอาเครื่องดื่มเพิ่มเติมไหมคะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าหนึ่งขวดนะ
เออ
ไปอีกเอาอะไรอีกเอาอะไรอีก
เอ้ยข้าวผัดนี่ข้าวผัดอะไรอะ
เป็นข้าวผัดหมูหมูกับไก่สามารถเลือกได้ค่ะหรือว่าเอาเป็นซุปมา ซดแล้ว
อันนี้คืออะไรพวกโอซึมามิ
โอซูมามิคืออาหารทานเล่นค่ะ
อ๋อเหรอมีอะไรบ้างแนะนำ
ใช่ เยอะมากตัวนี้คือเยอะมากจะมีเป็นของทอดของอะไรเต็มที่เลยค่ะ
อย่างอันนี้คืออะไร อย่างเงี้ย มีกุ้งทอดไหม
กุ้งทอดตัวนั้นถ้าเป็นกุ้งทอดจะเป็นตัวอีบิเทมปุระ
ตัวไหนอะคะหน้าไหน
เอบิเทมปุระ
ไม่มีในนี้
มันก็ เออมันสามารถมันเป็นเมนูที่สามารถสั่งได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันจะมาใน portion ห้าตัว
เดี๋ยวอันนี้ซาซิมิเป็นอะไร
แซลมอนซาชิมิก็คือเป็นแซลมอนสดเลยค่ะห้าชิ้น
อ่ะพี่ขอที่หนึ่ง
ได้
อ๋อแซลมอนที่เป็นถ้วยเล็ก
ที่สดๆเลยใช่
ๆเออแล้วอะไรเคยกินแล้วไม่ขอ มีพวกด้งไหมคะด้ง
ด้งมีค่ะจะอยู่หน้าไลฟ์เลยค่ะ
อ๋อนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่จะไม่เอาเราสั่งทดสอบไปแล้วอะเธอสั่งเถอะ
ถ้าไม่อยากทานเป็นด้งแต่ว่าต้องการเป็นกับข้าวก็จะมีตัวคัตสึนินะคะที่เป็นเหมือนที่โปะในคัตสึด้งแต่แค่ไม่มีข้าว
พี่อยากได้เป็นพวกเทมปุระทอดอะที่มีปลาทอดปลาเอย
มีค่ะเทมปุระจะมี3อย่างค่ะจะมีเป็น
เออ
เทมปุระรวมอะนะคะก็คือจะมีปลามีกุ้งมีอะไรรวมกันมาแล้วก็เป็น
เออ เออเออเอาอันนั้นเซตหนึ่งอยู่ตรงไหนอะคะ
อ๋อมันอยู่ในปุ่มแต่ว่าตรงนี้ไม่มีค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีเป็นยาไซก็คือเป็นผักทอดแล้วก็เป็นกุ้งล้วน5ตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเธอเอาเปล่าลองไหม
อืม
เอาเป็นกุ้งโรยห้าตัวหรือเอาผักเออเอาเป็นกุ้งโรยห้าตัว
เออเออ
กุ้งล้วนนะ
ค่ะ พอละพอละพี่พอละ อืม อันเนี้ยที่เธอสั่งเป็นไฟไปเหรอเธอสั่งอันเนี้ยเหรอ
อืม
อืม เอาสั่งไปแล้วมันก็มีที่เทมปุระอยู่แล้วแล้วให้สั่งเทมปุระมาอีกอะ คำว่าไฟทอดเราเข้าใจว่าเป็นเฟรนช์ฟรายอะไรอย่างเงี้ยโอ้งง ช่วงเนี้ยกูเล่นแต่โทรศัพท์ไม่ฟัง อืม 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 อืม
หมูใช่ไหมเนี่ย
หืม
หมูใช่ไหมเนี่ย
หมูสิเธอกินไปเลยหมูอ่ะไม่กินหรอก ปลาแซลมอนเนื้อชุ่มฉ่ำมาก นุ่มเลย อืม เดี๋ยวอันนี้เก็บเลยก็ได้นะคะขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ผม ครับ
ถาด อืม ชิ้นใหญ่ ขอบคุณค่ะ โอเค
อืมมีฉ่ำ
ฉ่ำนะ
มีฉ่ำ
อันนี้เลยอันนี้ซุปฟักทอง ซุปฟักทองร้อนๆ อืม อืม ซุปฟักทองอร่อยกินซุปก่อนดีกว่า อืม อืม อร่อยอร่อย อืม อืม อุ๊ยขนมปังมาอุ่นๆเลยอะมาร้อนๆเลยอะ ขนมปังทานเลยกินคนละครึ่งนะโอเคเปล่า
อะไรนะ อะไรอะ อืม
อ้าวทำไมคืออะไร
จบของ
แย่งหลานอีก อืม อืม
สแกเลียน
ขนมปังเนยอร่อยมาก อืม ชอบซุปฟักทองมากเลยอะลองหน่อยไหม อืมอืม
อืมอืม
ต้องกินตอนร้อนๆนะอร่อยมาก อืม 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 เพราะช็อตนุ่มมากเนาะ นุ่มอ่ะ
อืม ไม่ไหวแล้ว
มันไม่มีซอสมะเขือเทศเลย นี่แหละอาหารที่เรากิน แค่นี้แหละวันนี้ลาไปก่อน เธอมองกล้องหน่อย แค่นี้แหละบ๊ายบายอร่อยมากเลยทุกอย่าง